สวัสดีค่ะหงค่ะ
สวัสดีค่ะ ฟางค่ะ
ก็หลังจากคราวที่แล้วนะคะ เราได้แกะกล่องเครื่องชงชาเขียวอัตโนมัติที่ใช้งานที่บ้านนะคะไปแล้วเนาะ เพื่อนๆก็ทักเข้ามากันเยอะค่ะ ว่าเอ้ยชอบนะ ดีไซน์เก๋ดีอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันก็ทำให้เรามีกำลังใจเนาะ สรรหาของใหม่ๆมาอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะเราก็เลยนี่เลยมาแนะนำสินค้าตัวใหม่เป็นอะไรเอ่ย
จะเป็นตัวNix Color sensor นะคะ เหมาะสำหรับคนที่ชอบในเรื่องของการใช้สีอะค่ะ จะช่วยทำให้การเลือกใช้สีของคุณนี่ง่ายขึ้นอีกมากเลยค่ะ
ลองคิดดูนะคะว่าถ้าเกิดว่าเราอะค่ะเคยเห็นสีตัวนี้ เอ้ยเนี่ยคือสีที่เราชอบนี่แต่มันคือสีอะไรล่ะ
อืม
โค้ดสีอะไรหรือว่าถ้าจะไปที่ร้านสีจะบอกเขาว่ายังไงอย่างเงี้ยค่ะมันมีปัญหาอยู่มากมายเนาะอย่างจริงๆอะเราเป็นคนแต่งบ้านอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราชอบนะเวลาจัดห้องนอนลูกเวลาจัดแบบเฟอร์นิเจอร์ให้เข้ากับโต๊ะที่บ้านตกลงมันสีอะไรจะหาเทียบยังไงมันยากนะคะตัวนี้ตอบโจทย์
อืม อืม เครื่องนี้จะตอบโจทย์มากซึ่งเดี๋ยวมาดูกันแบบวิธีการใช้งานมันง่ายมาก
ใช่
แล้วก็สิ่งที่เขามีในเครื่องเล็กๆเนี่ยมันเก๋มากจริงๆค่ะ
คิดมาแล้ว อย่างแรกนะคะต้องบอกเลยว่าคุณสมบัติของมันมีอะไรบ้างค่ะอันแรกนะคะก็คือเครื่องเนี่ยทนทานมากเขาบอกเลยนะคะว่าสามารถใช้ได้ในทุกสภาพอากาศก็คือไม่ว่าจะร้อนจะโดนฝนก็ได้นะคะนิดหน่อยเนาะก็ร้อนฝนหนาวได้เลยค่ะเพราะว่าของเขาเนี่ยเคลมมาว่าก็คือการทำงานเนี่ยทนทานค่ะแล้วอยากจะบอกว่ามิลินน่ะแอบไป
อืม อืม
test ด้วยการทำตก เมื่อกี้ทำตกมาแล้วแต่ว่าลองใช้ดูคือใช้ได้อยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการทนทานไว้ใจได้ค่ะ
อืม ค่ะ
เนาะเรื่องที่2อะค่ะก็คือสามารถพกพาไปไหนมาไหนได้สะดวกอย่างที่เห็นนะคะว่าหงเนี่ยจับด้วยมืออย่างเงี้ยเห็นไหมมันเทียบเท่าขนาดแบบ1กำมือวึบหายไปเลย
และเบามากด้วยนะคะ น้ำหนักเบามาก
ใช่ค่ะสามารถเก็บเข้ากระเป๋าเสื้อเข้ากระเป๋ากางเกงไปไหนพกพาสะดวกแถมไม่พอนะคะนี่มีที่ห้อยด้วยสามารถห้อยคอได้ด้วย
อืม จะมี สายห้อยคอติดเข้ามาในกล่องนะคะ ก็คือเอามาร้อยตรงนี้แล้วก็ใส่ของคอได้เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ ไม่ว่าคุณจะแบบได้ inspiration ที่ไหนไปแคมปิ้งไปเดินช้อปปิ้งยังไงค่ะ แล้วเจอสินค้าที่ชอบสีที่ใช่
อืม
อยากจะสแกนดูสีดูอะไรได้หมดเลยค่ะ ก็คือสามารถพกพาไปไหนได้เลย อันที่3นะคะก็คือชาร์จไฟสะดวกค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้ไม่ต้องใส่ถ่านไม่ต้องอะไรเลย เราชาร์จไฟไว้เลยเนาะ ก็คือจะมีสายชาร์จ
ใช่เป็นรุ่นที่ปรับปรุงมาแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ จะมีสายชาร์จไว้ให้นะคะ แล้วก็สามารถเสียบชาร์จไฟที่บ้าน แล้วก็เวลาจะไปไหนค่ะ ก็พกแค่เครื่องหนึ่งเครื่องเดียวไปได้เลย
อืม
เนาะ อีกเรื่องนึงค่ะ คือเรื่องของดีไซน์
ใช่
อันนี้ได้รางวัลอะไรเอ่ย
เครื่องนี้ได้รางวัลมา2รางวัลนะคะ จะเป็น Red Dot Design Award ซึ่งการันตีอยู่แล้วว่าใครได้รางวัลนี้คือการออกแบบดีไซน์นี่เจ๋งมากจริงๆ กับอีกรางวัลหนึ่งได้ของ เยอรมัน Design Award นะคะ
ค่ะ นอกจากเรื่องของความสวยงามภายนอกนะคะ การดีไซน์เขายังดีไซน์ให้สามารถนี่ค่ะ เซ็นเซอร์ข้างในนี้นะคะ จะอยู่ข้างในพร้อมกับมีแสงไฟในตัวนะคะ เวลาที่เราเซ็นเซอร์ของอย่างเช่นผมอยากเซ็นเซอร์โต๊ะอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถ เป็นสีของมันโดยเฉพาะเลย โดยที่ไม่ว่าจะเป็นเงา จะเป็นแสงไฟข้างนอก หรือว่าจะเป็น ในที่มืดต่างๆ จะไม่มีผลที่จะทำให้สีเราเพี้ยน เขาดีไซน์มาให้แล้วนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของ แสงไฟเงาหรือว่าความมืดต่างๆค่ะ จะไม่มีผลอย่างที่แจ้งไว้เนาะ
ค่ะ แล้วตัวนี้นะคะสามารถ gen ออกมาให้มันเป็นโค้ดสีแบบดิจิตอลนะคะ เป็นรหัสของ CMYK หรือ RGB ก็มีหมด หรือสามารถจะเอาเป็นสีที่ทำเป็น paint ก็คือสามารถจะเป็นโค้ดสี TOA สีทาบ้านทั่วไปที่สามารถจะได้เป็นโค้ดซึ่งเอาไปซื้อได้ที่ร้านเลยค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะก็คือสามารถแปลงจากสีที่เราเห็นกับตาค่ะ ไปเป็นสีดิจิตอลโค้ดต่างๆ ที่สำหรับคนที่จะเอาไปใช้งานค่ะ ไปใช้งานได้ไม่ผิดเพี้ยนเลยค่ะ นี่คือฟังก์ชันง่ายๆนะคะ basic ที่เรากล่าวถึงเนาะจริงๆฟังก์ชันเขาก็พัฒนาไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าเขาใช้ร่วมกู้กับแอปในมือถือนะคะ
อืม
และต่อไปนะคะเขาอาจจะพัฒนาให้สามารถใช้หรือ
ใช่
gen สีได้เยอะกว่านี้อีก ตอนนี้ก็คือได้ประมาณ 180,000 กว่าสีพิกเซลที่เขาสามารถมาแล้วก็มีลูกเล่นอะไรต่างๆในแอปได้อีกเยอะ
ค่ะ
เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าวิธีใช้ทำยังไง
ค่ะ ได้เลย การใช้งาน Nix Mini 2 นะคะ ก็ง่ายมากเลยค่ะ เริ่มจากดาวน์โหลดแอปมานะคะ เปิดใช้งานบลูทูธ แล้วก็สแกนพื้นผิวได้เลย จากนั้นมันข้างในแอปก็จะมีคู่สีให้เลือก เราชอบสีไหนกดได้เลย กดเสร็จก็แชร์ให้เพื่อนจบเลยค่ะ ตัวนี้ง่ายนิดเดียว
ง่ายมากจริงๆค่ะ
ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ หลังจากที่ไปดูวิธีการใช้งานแล้วเครื่องนี้นี่มันเก๋มากๆจริงๆนะคะ สามารถช่วยตอบโจทย์คนที่แบบชอบการใช้สีได้มากๆเลยนะ เพราะสีจริงๆแล้วมันมีอยู่รอบๆตัวเรานะคะ เราอยากดูดสีไหนเก็บไว้เมมไว้นี่ มันตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ
ก็ถ้าเกิดว่าใครนะคะแบบมองหาสินค้าเก๋ๆแปลกๆใหม่ๆนะคะ ก็ GROWCERY ของเรานะคะ จะพยายามหาสินค้าเก๋ๆที่ไม่เหมือนใครนะคะ มาแกะกล่องแล้วก็รีวิวให้เพื่อนๆฟังค่ะ สามารถหาซื้อได้นะคะที่ช่องทางเราเลยเนาะ
ใช
แล้วก็ตอบโจทย์ชีวิตค่ะ
่
Living Green Feeling Good ค่ะ กรีนดีอยู่ดีค่ะ มีอะไรนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆคอมเมนต์ข้างล่างนี้นะคะ แนะนำเราได้เนาะว่าเอ้ยเคยเห็นสินค้านี้ที่เมืองนอกนะ อยากให้เราลองแบบหามาให้ได้ หรือว่าอยากแบบลอง มาพูดคุยคอมเมนต์กันเกี่ยวกับตัวสินค้าตัวนี้ก็ได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะก็ฝากเนาะกดไลค์กดติดตามค่ะ
ค่ะ
channel เราด้วยนะคะ
ค่ะหรือถ้าสนใจสินค้าเกี่ยวกับงานบ้านและสวนสามารถดูได้ที่เว็บไซต์ www.grocery.co.th นะคะ
ค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเราก็จะลิงก์ไว้ให้ข้างหลังนะคะงั้นวันนี้ไปกันก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ